นี่แม่พ่อหนาม
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เอ๊บบับเรียบร้อยพี่น้อง
มาฟันโดมา
ใครบ่
ตัวไข่ตัวนี้มีค่อย
โอ้ย
เอาเลยตัวนี้
ดีครับพี่น้อง อันนี้ก็พานฟิวกับพานโดครับเราจะไปไต่แมงกอกครับผม ติดตามชมตอนต่อไปครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องปลายสุขุทุกคนครับ มื้อนี้ มาพบกับ ผมครับหมู่อาร์มอีสานอินดี้มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมา หาไต่แมงกอกครับน้ำปลาอ้อยนี่ปลาอ้อยหมดเลยครับนี่ช่วงนี้เป็นฤดูกาลแมงกอกมันจะขึ้นมาว่างไข่ครับผม แต่เบิ่งครับว่าสิเฮาสิหมานหลายหมานหน่อยครับ ไปถามไปเบิ่งกันครับ นี่พี่น้องแมงกอก
แมงกอกแมงกอก
พี่น้อง มีแต่ปลาอ้อยทั้งนั้นครับ นี่ครับผมก็ได้มาส่วนหนึ่งครับนี่ละแมงกอกพี่น้อง อันเป็นทางภาคกลางเขาเอิ้นด้วงอ้อยครับอันเป็นต้นไปทางอุดรหนองคายเขาเอิ้นแมงมะลี แมงกำผลไปจั่งซั่นนะครับพี่น้อง อุบลก็สิแมงมะลีครับ นี่ครับ ปลาอ้อยครับ นี่พี่น้องครับแมงกอกนี่ เห็นเนาะพอเห็นไฟมันจะบินมาหาเขาเลย มันก็ปั๊บเขาให้ ใส่ขวดพี่น้อง ใส่ขวดครับใส่ขวด นี่พี่น้องพออีกแล้วครับ มันสีกันนะครับปั๊บ
นี่ครับพานอามครับนี่
ปั๊บสองตัวเลยพี่น้อง นี่แมงกอกแมงกอกใส่ไข่อุ้ยล้นแล้ว
เอาจับเอามา อ้าวพี่น้องนี่พี่น้อง นี่ครับแมงกอกครับ โอ้อันนี้ไข่ครับนี่ไข่
ใครบ่
ไข่เดี๋ยวน้องบ่ไข่
ใครเบิ่งกันนะ
บ่ไข่ปังเนี่ยเนาะ
แต่เสียบเนาะ
นี่บ้านเขาโลละอีสานนี่โลละ700เขาเอิ้น
เฮ้ยเมืองการบ่มีไผกินบ่ครับ
บ่
เอ้ยเสียดเฮาบัดนี้
เสียดบ้านเสียดเข้าเหมือน
พี่น้องนี่ต่ออ้อยขึ้นไม้ครับนี่นะมันนี่มั่งสิละพี่น้อง โอ้พี่น้องแม่บอกไงเลยนี่พี่น้องเห็นบ่นี่
นี
นี่เบิ่งเบิ่ง
่
อ้าย
แมงกอกแมงกอก
ไปใช้รอดมันสิไปใช้รอด
แมงกอกครับพี่น้อง
ใส่ถุง เอ้ยนี่ ตัวบักไงพี่น้องตัวบักไงนี่แม่ไข่กำลังสิไข่พร้อมตัวนี้ เอายายจับเอา เอาหัวตะมาครับพี่น้องเบิ้งกันนะ หัวกะมานี่ หัวกะมาด้วยนี่ ยายยิ้มใส่กล้องนะ นี่ตัวนึง โอ้นี่เด้สองตัวพี่น้องสองตัวเอายายจับเอายายจับเอา ยัดเข้าไป เอ้ย พี่น้องเอ้ยนี่ละ เอาครับพี่น้องมาอีกแล้วว้ายหลายเลยเนาะบาทนี่เนาะจับเอาจับเอาพี่สี
เออคักแล้วเนาะ
เอ้ยผ่านฟิวครับผ่านฟิว
คักอยู่แล้ว
ใส่ถุงไปครับ ตัวหนึ่งพี่น้องโอ้ สองตัวพี่น้องมาอีกแล้ว สองตัวพี่น้อง เนี่ยแมงกอกแมงกอก เจ้าเคยกินบ่บ้านเจ้า อีกตัวหนึ่ง แมงกอกครับแมงกอก แซ่บกว่าตะกะแตนครับในบรรดาแมงนี่สุดยอดเลยโลละแพงพร้อมครับ นี่ตัวหนึงได้ละ เขียด นี่ตัวหนึ่งมาอีกแล้วโอ้ย สี่มวนเถอะเนาะกูมาแรงนี่ โอ้ยผู้ขาไหมพี่น้อง เบิ่งใครเบิ่งใครเห็นใครบ่ เอออุดปวดแม่ นี่ตัวใครเนาะแม่เนาะ โอ้ขักเนาะ สองตัวพี่น้องสองตัวจับเอา
โอ้คุณนายไหม
คักคัก มาใส่มาใส่
แม่กูนี้แบบว่า
เอ
ปกติกูไม่เคยจับเองเล้ยนะ
ย
โดโดโดนี่เนี่ย เออเด้ล่ะ ว้ายแม่ไข่มาท่าน
มึงไปใส่มึงไปใส่
ตัว
เอาใส่เลยใครมึง
โอนต้นเลย โอนต้นเลยพี่น้อง
เอ้ยว่าน่ะ
เอ้ยมันคักแล้วเนาะ
มวนกุ๊บพี่น้อง
นี่มันยัง
ใส่เย้ยโอ้ย อีกแล้ว
เคยจับแต่ผู้ต้องหา
เอาบับ บับ เรียบร้อยครับใส่ขวด
ครับพี่น้องกำลังใครนี่
พี่น้องเอ้ยเบิ่งกันนะ
นี่หูมันนี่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 
จับเอาจับเอาเทียนโดจับเอา
มึงหูมันนี่นี่ครับหูมันนี่
จับเอาจับเอา
มึงหูนี่อามเนี่ย
โอ้มันหัวได้ออกจากหูพี่น้องมันออกมาไข่เบิ่งดากโอนต้นแม่นี่คือสิเสียบคักพี่น้องเบิ่ง้
โอ ย
กุ้งกุ้งเลย
ว่ามันยุ่งเนาะตบให้แตกตัว
เอ้ย
งับ นี่พ่ออาม
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เอ๊บ บับเรียบร้อยพี่น้อง
มาฟันโดมา
ไข่บ่
บ่ใครตัวนี้มีค่อย
โอ้ย นี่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 เขียดพี่น้องเขียดเขียดเขียด
อามนี่อาม มึงนี่เป็นหยัง ของนี่ไม่อามหัวจะเซิงกันนี่
เอา
เอาใส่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 
ถือบ่ได้เป็น นี่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ไปใส่นี่ มันเรื่องสีไข่นี่พี่น้องนี่ มันไปใส่ล่ะ ไข่พี่น้องไข่ ปุ่งปุ่งเลยไข่ นี่ครับ มาอีกแล้ว
เดมึงดู ใครบ่ใครบ่
ไข่ ไข่บ่ไข่อยู่จักหน่อย
ตัวผู้ตัวผู้ เอา หาต่อ
ได้หลายบ่เนาะ
โอ้พี่น้อง
ปาดสิตัว
ว่า จักบ่ เจ้าหูจักข่อยบ่ ว่าน่ะพี่น้อง ตุ่มใส่ตุ่มใส่มีแม่ไข่เบิ่งเนี่ย คัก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  เขียวเลย
วันนี้วันแรก
วันนี้วันแรกเบิ่งกันนะไข่บ่ครับไข่บ่ ไข่ไข่ทั้งนั้นนะครับ โอ้ย คักคักคัก สอยสอยพี่น้องฟังสอย ผู้สาวซ้ำน้อยบ่ฮู้จักแมงกอก บัดถึกผู้บ่าวพาเขารีสอร์ทโอ้ยแมงกอกก็มันเหมือนกันนะเนี่ยนี่ก็มาสอย พี่เสียเสียงได
ไม่มันก็คักเนาะ
อันนี้แค่เสิร์ฟน้ำจิ้มพี่น้องอันนี้หัวด้าน ไฮแรกเด้นี่ มันว่ายายนี่ครับ คุณยายก็บ่หลับบ่นอนเด้มื้อนี้ เว้าเรื่องแมงกอกแล้วมันตาซื่นมองกล้องพี่น้อง โอ้คักมื้อนี้ม่วนกบ วิถีชีวิตอีสานอินดี้นะครับ อ้าวเฮ็ดหยังกันน่ะ อิหยังกัน
เก็บผักบุ้งแล้วเนาะ
โอ้
นี่หาบ่เนาะ
ตั้งแต่แม่งเก็บผักเอาใส่
นี่อ่อนๆนะครับนี่มียอดอ่อนๆนี่นี่
ยอมงามสิ โอ้ย โอ้ยตกใจหมด
น้ำไว้ต้องขี่ออก
อืม
กินหลงดิ